ปาดพี่น้อง พอยศมาน่ะ สิกอกไปหยัง กอกไปอาบบ่ ฮะ หมด บ่เปิดมันก็หมดตั่ว แม่นบ่
แล่นน้ำสายไป
เป็นจั่งใดกินข้าวลิงแซ่บบ่
นอนอยู่หั่น3 ชั่วโมงเป็นยังไง
โอ้ สุดยอดแล้วเนาะ ใครแน่แต่กินข้าวขนมปังเนาะ
ตื่นขึ้นบัดซื่นแม่ เขาว่าท่านเหงาแล้ว
ไสมีหม่องตลาด มีหม่องใด
ซาเล้งเนี่ยเขาเจ้าก็บอก
อยู่นี่แหม
มีแต่ร้าน เป็นร้าน ตลาดบ่มี
อาหารตามสั่งติ
เป็นร้านหมูกระทอกหมูกระทะเขาไหม
โอ้
ร้านที่เขา ร้านอาหารเขาน่ะแหม
นี่บ่
นี่
เจ้ากินได้ยัง
โอ้ย บ่ต้องห่วงข่อยดอก ข่อยมีมาม่าปลากระป๋องอยู่
มีอะไรได้ยังกินไป เข้าไปตลาดต่อไป
เอ้ย ข่อยไปมาพุ้น ลูกน้องข่อยไปมาหมดแล้ว เจ้าคือบ่จอดกันยังวะ คือบ่จอดว่าสิจอดซื้อของมา
อันมันจอดบ่ได้
เอายายหนุ่ยนอนละติ ได้เวลากกไข่คักเนาะ เอ้า โอ้ติ เอาคือว่าน้ำบ่ไหลคือมีซักผ้า อ๋อ ยายหนุ่ย เจ้าภาพเพิ่นว่ากับข้าวพอบ่ บ่พอก็ไปซื้อเองเพิ่นว่า <laughs> โอ้ บ่ เพิ่นบอกให้ย้ายช่วงนี้ ลาวบ่ไอ้นี่ดอก ลาวบ่เตือนว่ามันเป็นไปบ่ได้แหม
เราก็ขึ้นไปด้วย เออ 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 โอ้โห ที่วันนี้ลงมาลงเขาปักกับใครสนุก
ไหลแฮงบ่ เออ ไหลแฮงอยู่ สิตรงไปไสเดี๋ยวนี้ ไปอาบพุ้นบ่
ตรงไว้ซื่อๆ เลย
นั่นได้ยังไปงานเพิ่น
ใส่ไว้กับ
เออ กินแล้วจักล้างจักหยังตัว ซักผ้าซักแพรตัวมื้ออื่น เขาบอกว่าคนมีลูกมีเมียน่ะไม่มี
เออ
ยามเซิงเขาว่าซั่น เขาฮ้องกี้กี้อยู่กับเซิงว่าซั่น
เออ เออ
เออ
กินไปเขา
ฮะ ปากหนุ่ม หนุ่มใหญ่กว่าคุณตองอีกไหม โอ้ เมื่อยดอก เอา มื้อนึงก็จะเข้าปิด เปิดไมค์บ่ ทีมงานเรามาถึงหลายคันแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ คุณพี่ละไมอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
นอนไหนวันเนี้ย
ไปนอนหลังรถค่ะ
โอ้เปิดแอร์ใช่ไหม โอ้
เปิดแอร์
ย ก
กางเต็นท์
อดกันสบายเลยเนาะวันนี้เนาะ
กอดกันสบายเลย
เออ สุดยอดเลย
ทำงานหนัก
เอาเสียบอลมาท่านหอดติเสียบอล
2 ปีครับ
ฮะ
ใกล้แล้วครับ
บอกเขาเขาทางผุนบอ บอกเขาเขาทางผุนบอ ทางนี้มันเขาบ่ได้มันโค้งยากเด้ ต้องเขาทางปาโกเขา
ผมกับเขา
เออ
โอ้บางเนี่ย
แมน บอสมมติว่าเขามาทางนี้ปะ กินข้าวไป
กินแล้วค่ะ
กินได้ละกิน
หาลงปัว กับยางเขาไปซื้ออยู่ในตลาดสวัสดี
มันมีบ่
แม่นนี่
อ๋อ
อ๋อเขาไปเขาว่าเชิญครับเขาว่า
มีอะไรมั่ง
มี
กับ
พวกปลาหมึกย่างยำส้มตำอะไรก็มี
อ๋อ ทุกอย่าง
จ้ะ แมงทอดก็มี
บางนี่มันบ่
นี่
อ๋อ
ตรงร่องเบียร์น่ะพี่โอน่ะ
อุ้ยหนาวหนาว เย็นเย็น เรียบร้อย เจ๊กอนบอ เป็กจะขวดบอมันนี่ ข้างหน้าผุดเขามีขายอยู่ ไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปดูข้าวครัวครับมีอะไรกิน
โอ้ต้องใส่เสือกันช่วยกัน
สู่มือกีตาร์บ่ได้จักคน
ไปพี่อายุเป็น
แท้
พี่อายุเขายอมรับ
มันซื้อหยังก่อบักหยังก่อ เออยอมแพ้บักพ่นหมดไปก็ได้ เล่นนี่กีตาร์มันคือสอดแจงยังมาซักผ้าหาที่รับที่นอนโอ้ย ตัดเล็บ ซักกางเกงนอกกางเกงในซักเบิดเลย เงือดไหล ยอมต้องยอมมันเด้ ยาวยาว อาบน้ำสิยาว โอ้ เสื้อผ้ามาแล้วนี่ พี่ยาว เงือดไหล อาบน้ำอาบน้ำ นั่งอยู่หันบ่ได้อาบได้น้ำนั่น อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอ้ บ่มี FC มาหาปะเนาะ FC ไปเนาะพี่น้อง FC มาส่งข้าวส่งน้ำกานต์ชัยหน่อยเด้อ FC เอ้ย เอา ผู้ใดมาเนาะ โอ้ เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับผม แถวนี้แหละผู้หญิงผู้ชาย เนี่ยไปแถวเนี้ยเด็กน้อยเขาอยู่นี่เต็มเลยขี่ไปอีก ทั้งหมดเลยนี่อยู่แถวนี้โทรใหม่โทรใหม่โทรอีก นั่นแหละเลี้ยวไปเลี้ยวลงไปเออ ใครสั่งเซเว่น อ่ะพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ